มาดูที่จอดรถอันนี้6 ไร่ไปหมดแล้วอ่ะ6ไร่อ่ะ
อันนี้ลานพันเนี่ย ค่ะ
โอ้ดูคนดีเนี่ย
นี่อะไรคะเนี่ยไม่ได้แจกฟรีนะ
ไม่ได้แจกดูนู่นหนังไก่หมูกระจกกากหมูปลาสลิดกุ้งเสียบที่พี่ยาพูดนะคือมันอร่อยหมดไงดูเนี่ยนี่มีเจ้าของหมดแล้ว
ทุกคนอยากจะเป็น ค่ะ
เนี่ยลูกค้าถอยหลังไปก่อนอย่าให้เขาเห็นว่าเราแย่งกันไม่เอาเดี๋ยวมีลามาพี่ยาซื้อแค่ถุงเดียวก็คือราคาส่ง20 บาทดูดิไปวางขาย35 3,100หมูยออุบล120แต่โรงงานเราไม่ขายขาย60 บาทลำไยพร้อมสูตรกำไรถุงเนี้ยไม่ต่ำจาก500ร้านเรามันต้องถูกและดีต้องกำไรเยอะนะจี๊ดพี่ยาบอกว่าอย่าขายแพงขายแพงแล้วมันขายไม่ดีแต่ถ้าเราขายถูกแล้วเยอะแล้วดีแล้วอร่อยมันจุดสนใจมันเยอะไงไม่เวลาขายวุ่นๆนะมันเหนื่อยแหละแต่มันได้เงินไงขายเหนื่อยเหงื่อออกดีกว่าน้ำตาหยดทำงานนะมันเหงื่อไหลใครย้อยเนี่ยช่างมันแต่มันได้เงินแต่ถ้าเราไม่มีงานไม่มีเงินเนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยเราเลือกอะไร
ค่ะ
ถ้าพี่ยาเลือกเหงื่อไหลใครย้อยดีกว่า
ค่ะพี่ยา
จ้าดิ
วันนี้ค่ะพามาชมโรงงานคนแน่นมาก
ใช่เปลี่ย
อันนี้ไม่ใช่คนรุมแล้วคือคนไรเดีย
น คนเยอะ
คนเยอะเยอะแยะเลย
คนเยอะพี่ญาคนรุมกับพี่ญาคนเยอะมันรวมกันมันก็เลยมากมายไง
ค่ะ ค่ะ
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมล่ะ
เยอะมาก
ฮะ
หนูเห็นลานจอดรถนึกว่าเป็นอะไรอ่ะนึกว่า มางานวัดอ่ะ
อ๋อนึกว่ามา
<laughs>
งานปิดทองใช่ไหม
ค่ะเออใช่
ไปเดี๋ยวเราพาพี่ยาพาไปอันนี้คือตรงที่คิดตังเรานะ
ค่ะ อ่าโหนี่แบบว่าวันนั้น
นี่นะที่คิดตัง
วันธรรมดาคนลูกค้าเยอะมากเลย
ก็เยอะ อันเนี้ยวันอาทิตย์ยิ่งเยอะกว่าอันนี้มันยังเช้าอยู่นะไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพี่ยาพาไปดูมีอะไรบ้างมีแคบหมู
ค่ะค่ะ อ่า
เนี่ยมีแคบหมู
อันนี้นี่คือทำสดใหม่ๆเลย
แคบ ใช่แคบหมู
ค่ะ
อันนี้ทอดสดทอดใหม่เลย3 ขีด 100นะ
อืม
เนี่ย3 ขีด 100ไปคิดตังทางด่วนมีพี่ไอหมิวอะ
หมูแบบว่า กรอบ จ้ะ
ให้ไปคิดทางด่วนที่พี่หมิวนะ
ค่ะ
ไป
อันนี้ลูกชิ้นนึ่ง
ไป
ค่ะ
มีลูกชิ้นนึ่ง ลูกชิ้นนึ่งเนี่ยอร่อย
อืม
อันนี้พี่ยาสอนสูตรทำน้ำจิ้มคนไหนอยากขายลูกชิ้นนึ่งก็มาหาพี่ยานะ
วันนั้นหนูชิมอยู่ ค่ะ อืม
พี่ยาจะสอนลูกคือโรงงานเราคัดมาแล้ว
ค่ะ
ลูกชิ้นต้องอย่างดีแต่ขายไม่แพงถ้าคนไหนมารับไปราคาส่งคิดแค่80 บาท แล้วน้ำจิ้มเราสอนสูตร
อืมค่ะ สอนสูตรน้ำจิ้มฟรีด้วย
แต่ถ้าใครไม่อยากทำเองขี้เกียจ
อืม จะซื้อไปเลยก็ได้
โลละ 100 บาท
อ่า
ไป แล้วก็หมูแผ่นทอดเราเหมือนเดิม
เบ็ดเสร็จเนาะพี่
หมูแผ่นทอดเราเหมือนเดิม
แบบว่าอร่อยมาก
ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนที่พี่ยาเคยสอนใช่ป่ะ
กรอบ ค่ะ
นี่นะคิวหมูแผ่นดูดิ ยาวเหยียด แล้วก็มีอะไรเพิ่มมาดูมีน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้า
ค่ะ
นี่นะ น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้านี่ขายดีมากตัวเนี้ยเข้มข้นดูสีดิ
อ่าฮะ รับประกันว่าทั้งถูกและดีมีอยู่จริง
ถูกและดีมี โหดูเด็ดดูคนซื้อที่เนี่ย
แน่นๆเลย
ขายที่ไหน
นครปฐมค่ะ
โหเจ้าเนี้ยขาย
ขายดีไหมคะ ขายดีค่ะ
ดีขายดีเพราะอะไร
ไลฟ์สดด้วย <laughs> อันนี้เอาไปไลฟ์สดใช่ไหมโอ
ไลฟ์สด <laughs> ใช่เหมือ้นเราอ่ะสร้างอาชีพให้คนทั่วไปเขามาซื้อของเราไปแล้วไปไลฟ์สดขายได้เลย
ค่ะ อืม แม้ว่าพี่ยาจะอยากจะไลฟ์อยู่ด้วย
พี่ยาไลฟ์ก็
คนอื่นรับไปแล้วก็ไปไลฟ์ต่อได้อีก
พี่ยาเหมือนกับว่าเขาให้ไปสร้างเพจมาแล้วมารับของเราไปขายแล้วมันจะขายดีไง
อ่า อืม
เพราะว่าเราการันตีให้แล้วว่าของของเรามันดี
ดูอยู่ในโทรศัพท์ทุกวัน <laughs> การันตีว่าคุณภาพแบบ
จ้าไป เนี่ยดูดิโอ้โหตายแล้ว
พี่ยายืนยันว่าอร่อยทุกอย่าง
ใช่พี่ยาคัดให้แล้วไงเหมือนเราน่ะกรองให้แล้วสินค้าที่จะมาวางโรงงาน
จ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นแบบว่าอะไรนะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่อร่อยเพราะของที่ไม่อร่อยพี่ยาจะไม่เอามาวางในโรงงานเด็ดขาด นะอันเนี้ยมะขามคลุก25 บาท มีใบชาขายเห็นปะ
คือทุกอย่างเนี่ย
ประโยชน์จากชา
ถูกกว่าอะไรนะ
ถูกกว่าท้องตลาด
ขายตามตลาด
ทั่วไปคือร้านเหมือนร้านส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลย
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าซื้อร้านส่งใหญ่ๆเขาจะต้องซื้อเป็นยกลังยกโหลใช่ไหม
อืมเขาต้องบังคับให้เราแบบว่าค่ะเออถึงต้องได้ราคาส่ง
ต้องซื้อเยอะๆถึงจะได้ราคาส่งแต่ร้านพี่ยาซื้อแค่ถุงเดียวก็คือราคาส่ง
ค่ะ อืม โอ้
20 บาทถูกไหม
ค่ะถูกมากเลยพี่
แพ็กเกจสวยไหม
อืม สวยมาก
แพ็กเกจสวยนะนี่ดู20 บาทดิ
ค่ะ
แล้วรสชาติต้องดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าถูกอย่างเดียวนะสวย
และอร่อยด้วย
อร่อยด้วย
มีคุณภาพ
มีคุณภาพดีแพ็กเกจต้องดีงามด้วยนะเนี่ยดูดิ20 บาทเนี่ยข้าวเกรียบเห็ด นี่20 บาทดูดิจิ๊ด ดูดิ20 บาทถูกไหมนี่ดูนี่เลย20 บาทดูดิ
อืม
สวย
คือสามารถเลือก ขายต่อได้
ขายต่อได้เลยเค้ก20 บาทเค้กไข่
เม็ด ค่ะ อืม
อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอะไรนะเอาไปวางขาย35 3,100
อืม ขายตรงโรงพยาบาลหรือโรงเรียนอะไรอย่างงี้
ใช่ ได้นู่นไงฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นดูไหมฝั่งนู้น
ค่ะ อืม
ส่องไปดูดิ
อันนั้นคือถุง
ถุงละ160 ครึ่งโลแคบหมู
เอออะไรนะ น้ำหนักอ๋อครึ่งโล
นี่อันนี้ก็คือหมูยออุบล
อ่า
คือมีหลากหลายอะโรงงานเรามันไม่จำเจไง
อืม
เนี่ยถ้าอยู่ที่อุบลขายเท่าไหร่นะลูก อุบล120แต่โรงงานเราขายส่ง120ไม่ขายขาย60 บาท
โอ้โห
แล้วให้ชิมก่อนซื้อนะ
ชิมได้เลย
ชิมได้เลยลองมาชิมมา
รับประกัน
แล้วบอกเลยว่าอร่อยจริงไหม เราให้ชิมก่อนซื้อ
ขอถ่ายนะคะ
ของชิมนี่คือของใหม่ของสดนะ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะรสชาติ
อร่อย
อ่า
มีแต่หมูไม่มีแป้ง
รับประกันเลยพี่ยาแบบว่า
ลูกพี่รวยใหญ่เลยนะนี่มาจากฮ่องกงจำได้ไหมเนี่ยตั้งแต่อยู่ร้านเก่าอ่ะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
หน้าเต็มคันรถเลยหนู
ขอบคุณมากขอบคุณมากมาจากฮ่องกง
ลูกค้ามาแล้วก็จะมาอีก
ลูกค้าเรามาจากโอ้โห มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
มาจากเหนือจากใต้จากอีสานจากน้ำผึ้ง
ต่างประเทศ กระเทียมก็มี
กระเทียมมีหอมมีหมดพริกขี้หนูแห้งมีทุกวันนี้มันครบวงจรแล้วบ้านพี่ยาเนี่ย
ค่ะ พี่ยามีโอกาสที่จะแบบว่าเป
ดูลูกชิ้นดูลูกชิ้น็
นแบบห้างไปเลยไหมพี่ ดีใจมากเลย
โอ้พี่ยาคง พี่ยาไม่คาดหวัง
ดีใจมากนะคะ
ทำอะไรเราอย่าไปคาดหวัง
อ่า
เราทำไปตาม step ของเราคือพี่ยาก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นห้างไม่เป็นอะไรไหม
อืม ค่ะ มันใกล้แล้วแหละแต่ว่า
ขอ ให้เราทำให้มันดีให้เต็มที่กับมันอ่ะอันนี้หมูแผ่น
ค่ะ อันนี้ตามพี่ญาคนรุมแล้วเนี่ยนี่คุณผู้ชม
ใช่ถ้าอะไรที่มันขึ้นว่าพี่ญาคนรุมแล้วมันจะขายดีไง
เออนะกลายเป็นยี่ห้อที่แบบว่า
มา ไป เห็นไหมยี่ห้อ
การันตีแล้วว่าดีและถูก
ใช่ใช่ ลำไยพร้อมสูตร
อ่านี่ไง
อันเนี้ย ตั้งนานแล้วอันเนี้ยลำไยพร้อมสูตร
อืม หนูลงทีไรก็แบบว่ามีคนมาถามอยากได้ค่ะอยากได้ค่ะ
อยากได้นี่ไงมาเลยที่โรงงานเราซื้อโลเดียวคุณก็ได้สูตรไปแล้ว
อ่า นี่อันนี้คือสูตรใช่ไหมพี่
กำไรถุงเนี้ยไม่ต่ำจาก500 นะไปต้มขายดูให้พี่ยาบอกสูตร
อ่า คือไป สามารถสร้างรายได้ได้เลย
บอกสูตรอยู่ในนี้เลยมาหยิบไปเลย
ค่ะแม่
ไป
ขอถ่ายรูปคู่กับรถหน่อยนี่
เอามา เอามา อันนี้ไปขายที่ไหน
อืม
ทับสแก
ทับสแกประจวบ
ฝากร้านด้วยฝากร้านเลย
นี่ฝากร้านเลยค่ะหนูร้านชื่ออะไรลูก
ร้านอะไร
ร้านเจ๊นันหมูปิ้งค่ะเป็นร้านใช่อยู่ร้านอุดมนันนะคะ
เจ๊นันหมูปิ้ง อันนี้มารับ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้
โอ้
โอ้โห
โห หรอขายดีมากเลยเหรอ
มาสี่หลายรอบแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
40-50 รอบแล้วมั้ง
ใช่แม่มาทีโอ
<laughs> เกือบจะ100 รอบแล้วมั้ง
โอ้โห
คือขายจนแบบว่า
กำไร
ไปวางจนเขารู้หมดแล้ว
โอ้โห
เรียกว่าอะไรนะรับ
นะ ฝากร้านดิลูกฝากร้าน
เงินล้านอ้าว
ขอ ขออนุญาตฝากร้านด้วยนะคะหน้าเพจเจ๊นันหมูปิ้งนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่อุดมนันประจวบคีรีขันธ์ทับสแกนะคะ
ค่ะ
ชาวประจวบทุกคนแนะนำให้แวะมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะต้องแวะเนาะบาง
ใครจะกลับใต้ใครจะกลับใต้ไปแวะร้านน้องเขาด้วย
ลองแวะมา
อ่า
แวะด้วยนะคะขอบคุณมาก
นะ เขาขายดีมากขายดีเพราะอะไรช่วยบอกหน่อย
เออเพราะอะไรคิดว่า
ขายดีเพราะว่า พี่ยาทุกอย่างที่ทำทุกอย่างที่ขายคือต้นทุนที่ดีสินค้าดีถูกและทุกคนเข้าถึงทุกคนค่ะ
ค่ะ อืมอืม
ขอแนะนำให้ทุกคนลงทุนเลือกการลงทุนขอลงทุนกับแม่ยาดีสุดค่ะทุกการลงทุนดีทุกอย่าง
คุ้มค่าแน่นอน
พี่
คุ้มค่า
เนาะ
ยาคัดให้แล้ว
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใช่
ของทุกอย่างพี่ยาสแกนให้แล้ว
ใช่
เขามาถึงเขาแค่หยิบใส่รถเข็นแล้วก็เอาไปขายได้เลย
ค่ะ
พี่ยาขอถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะคุณยาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปอันนี้ก็คือ
พี่ยานันเอาชีสเค้กมาฝากไว้10 กล่องให้พี่ยาชิมแล้วก็เผื่อขึ้นเชลฟ์ได้
จ้ะ จ้ะแล้วก็นี่คือ สำหรับ
อืมมีโคราช
มีพวก แบบเป็นมีโคราชผัดไทยเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้ครบอยู่ในนี้ต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยว อ่า ค่ะ
อันนี้ขายได้วันละเป็นหมื่นห่อ
โอ้โหหมื่นห่อ
ใช่เพราะเราให้ชิมไงเพราะเราให้ชิม
อืม
เราไม่ได้ขายอย่างเดียวเราให้ present ให้ชิมด้วยเนี่ยให้ลูกค้าชิม
อ่า ค่ะ
คนไหน
ค่ะ
ยังไม่ได้ชิมมาแล้วมันได้เยอะจี๊ด
ยา มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวจริงไหมเออ
มันได้เยอะ
หนูเคยกินแล้วแบบอร่อยมากเลยอ่ะ
เนี่ยห่อหนึ่งได้ประมาณไหน เยอะได้เยอะ
รสชาติแบบไม่ต้องปรุงเลย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย
ใช่ แล้วขายดีมาก
อืม ค่ะ อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อันนี้ไหนเอ่ย
มีโคราชมีโคราช
อันนี้
เอามีโคราชให้เขาหน่อย มีโคราชอ่ะ บอกว่ามันอร่อยทุกตัวอร่อยทุกตัวไป
ค่ะ พี่ยาอะไรนะน้ำพริกอ่ะเดิมเราขายแบบว่าแค่ในตลาดนัดแล้วก็การที่เราแบบจะปรุงให้มันขายในปริมาณที่มากเป็นตันๆน่ะพี่ยาปรุงยังไงหมายถึงว่า
ก็พี่ยาก็จดสูตรไว้
อ่า
ว่าเราเพิ่มไง
ค่ะ
พี่ยาเนี่ยผัดวันหนึ่งเป็นตันแต่ว่าพี่ยาน่ะจดสูตรไว้ว่า น้ำพริกป่นเท่าไหร่
ค่ะ
กะปิเท่าไหร่กระเทียมเท่าไหร่หอมเท่าไหร่
เหมือนกับว่าอะไรนะครั้งละ ตันเนี้ยเหรอหรือว่า
ครั้งละ100 โล
อ๋อครั้งละ100 โล
ใช้เครื่องไม่ได้ใช้คนแล้วก็พอเราผัดเสร็จใช่ไหมเราก็จดไว้ว่าสูตรอันไหนที่มันอร่อยที่สุดดีที่สุดเราก็จดไว้
อ๋อใช้เครื่อง อ่า ก็คือว่าผ่านการแบบว่าทดลองแล้ว
คือเราใช่พี่ยาจดสูตรไว้เลย
หันหลังมองไปดูโอ้โห้
โอ ดูคนดีเนี่ย
นี่อะไรคะเนี่ยไม่ได้แจกฟรีนะ
ไม่ได้แจก
ทุกคนแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นแม่ค้าเนี่ยไปดู
ดูนู่นดูนู่นดูนู่น
โอ้โหปังไม่ไหว
บังไม่ไหวอ่ะเนี่ยดูดิดูเนี่ยนี่มีเจ้าของหมดแล้ว
ค่ะ
เนี่ย มา แต่ระวังให้ดีนะเวลาน้ำพริกมาเนี่ยต้องหลบนะ
มีใครเอาไปปลอมบ้างไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แต่ไม่น่าจะนานเดี๋ยวจะไม่ได้ปลอมแล้วแหละ
จะเจอแน่
<laughs> จะเจอแน่แหละ
ห้ามละเมิดนะ
แต่คนกินก็รู้
ใช่ไหม
เขารู้เลยพอเขาหยิบเข้าปากเขารู้เลยว่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ของพี่ยาระวังให้ดีด้วยนะ
มันไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของ
นาดูดิแต่ละคน ได้
ไม่ซื้อห้ารอบ
เหมือนกับว่ามาที่นี่อ่ะเขาไม่ต้องมานั่งเสี่ยงกับการขาดทุนไงเพราะพี่ยาสแกนให้ทุกอย่างนะจ้าสวัสดีจ้ะ รอก่อนนะรอก่อนนะเอามาแล้วนู่นไปเร็ว ถอยหลังมา
ออกมาก็เจอมีคนจองเลย
ระวังโดนชนระวังโดนชน
อ่า
ดูดิดูดิ
อันนี้ออกมาจากแบบว่าข้างในร้อน
เฮ้ยอย่างอื่นไม่มีหรือไง อย่างอื่นไม่มีไงมีอย่างเดียวเหรอ มีแค่นี้เหรอ
ๆยัง
ไอ้ที่มีอยู่แล้วอย่าเอามาดิ
เดี๋ยวยกร่างก่อนเอาไปใหม่
เอามาดิเอาที่เขาอยากได้ดิที่เขาไม่อยากได้อย่าเอามา
กำลังผัดค่ะ
ตายแล้วตายแล้วไปเอาที่เขาอยากได้มา อ่ะแล้วพวกเองทำมาทำไมอะไรเนี้ยก็ไม่มีเยอะ ฮะ
อันนี้ก็เลยเอาออกมาก่อน
ไม่ได้ต้องเอาตัวที่เขาอยากได้มาสิไปเอามา ไอ้พวกอันนี้มันเป็นอะไร ไอ้ที่เขาอยากได้ไม่เอา อยากได้หมูกระจกหนังไก่กากหมูกุ้งเสียบ ปลาสลิด ปลาสลิดรอแป๊บหนึ่งแป๊บ
ยาอะไร
ดูดิเนี่ย หนังไก่หมูกระจกกากหมูปลาสลิด กุ้งเสียบ ไอ้ที่พี่ยาพูดนะมันคือมันอร่อยหมดไง
อร่อยทุกอย่าง
เอาไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดกันมา
พี่ยาขอถ่ายรูปหน่อย
ไปทางลัดไหมกี้ไปทางลัด
ไป
ไปทางลัดไม่งั้นไม่ได้ออกมา เอามาแล้ว อันนั้นคืออะไรคืออะไรมาถ่ายนี่ก่อนมาถ่ายนี่ก่อน เอาถอยมาคืออะไรคืออะไรมาแล้วของที่อยากได้ ถอยออกมาถอยออกมาเร็วๆถอยออกมาถอยออกมา เร็วๆ
คือตักแทบไม่ทันเลยแพ็คไม่ทันเลย
ไม่ทันตักแก้วต่อแก้วเลยดีกว่า
อ่า
ลูกค้าถอยหลังไปก่อน
จัดระเบียบมา
ถอยหลังไปก่อน
ถอยหลังก่อนนะคะ
อย่าให้เขาเห็นว่าเราแย่งกันไม่เอาเดี๋ยวมีลามา ไปเร็วมาแล้วที่ลูกค้าอยากได้นี่ไง
อืม
นั่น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 เห็นไหม
คือเขาก็จะมาแบบว่าเลือกรส
บอก ฟังที่ไหนล่ะฟังที่ไหน
ที่ขายดีใช่ไหมแม่
เขาฟังที่ไหนล่ะเขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังเขาดื้อ
พี่ยาต้องเปิดลงอะไรนะจองออนไลน์ไหมหรือไง
ไม่เอาจองก็ไม่ได้
เพื่อป้องกันไม่ให้มันนี่
ไม่ใช่เราน่ะคือเรากรอกไม่ทันไง
ค่ะ
ไม่ว่ายังไงมันก็ไม่ทันไง
ไม่ทัน
ยังไงก็ไม่ทันนี่พี่ยาไม่ได้กรอกคนเดียวนะจ้าง คนกรอกฝั่งอนนู้นอีก
ตอนนี้รับเพิ่ม
ไม่พอมา ไปดูมาตามมาตามมา
ว่าแถวนี้หาไม่เจอเลย
เอามา อันนี้กุ้งเสียบนะอร่อยกุ้งเสียบนะกุ้งเสียบนะขายดี อันนี้ก็ขายดี เนี่ยไอ้เผากุ้งเผาหมูสับเนี่ยขายดี ไปดีทุกอย่างนี่เผาอินทรีเนี่ยขายดี เนี่ยยังร้อนอยู่เลยดูดิกรอกไม่ทัน
ค่ะ แบบ มาจากไอ้นี่ร้อนๆ
มันยังร้อนอยู่เลยดูดิเราจะกรอกทันที่ไหนลูกน้องเรากรอกไม่ทันแล้ว มันมีประมาณ50 อย่างอะจี๊ด เป็นซองก็มี มา <laughs> กรอกไม่ทัน ปลากระป๋องยังมีอะบ้านเรา
ปลากระป๋องก็มี
มา ปลากระป๋องก็มี
ค่ะ
ปลากระป๋องบ้านเรานี่โอ้โหมาเปิดให้ดูหน่อยนี่หนูปลากระป๋องเราดูจี๊ด
อือหือเนื้อ
อย่าให้เจ๊หน้าแตกนะพวกเองอะ
ชิ้นแน่นมากใหญ่มาก
เป็นไงล่ะ
อืม
หอมไหมจี๊ดจี๊ดหอมดิ
หอมมากค่ะ
สีก็สุดยอดไม่มีคาวอ่ะไป
โอ้
ขายดีๆนะ
อร่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับแพ็ค
130เอง
กระป๋อง130ไม่แพงเลย
13 บาท
เนาะอืม
ร้านสะดวกซื้ออะไร 28 บาท
ค่ะ
จะหมดแล้วใช่ไหม เอาชามา
จริงนะเนี่ย
เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี้พี่ยากลับไป เมื่อวานพี่ยากิน5 แก้ว กลับไปหลับ
เออหลับดีแล้วเมื่อคืน
ดีดี
ชาร้านนี้ไม่ตาค้างเหรอ
แล้วเช้ามานี่ถ่ายดีดี
ใช่
ชานี้มันชาเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
อาทิตย์เนี้ยหน้าเรียวขึ้นนะ
กิน3 วันจริงอันนี้ไม่ได้โกหกพี่ยา รู้จริง
อ้าวเดี๋ยว
เมื่อก่อนพี่ยาเป็นคนไม่กินชาเลย
ใช่
แล้วเป็นคนที่แอนตี้เรื่องชามากเพราะอะไรพอกินทีไรนะมันไม่ถ่ายแล้วมันไม่หลับ
อ่า
แต่พอมาเจอชาเจ้านี้นะกินวันละ5-6 แก้ว พอหมดต้องมาเติมหมดต้องมาเติม
แต่ยานอนหลับปะเนี่ย
ไม่ อันเนี้ยเขาบอกว่ากินแล้วหลับดี กินแล้วถ่ายดีกินแล้วลดความอ้วนอันนี้จริงเลย
อืม
3 วันลดไป1 โล
ใช่เป็นแบบโอ้โห
หลับเป็นตายเลย
หลับตายเลย
<laughs> หลับไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเดี๋ยวมา
หรือตำเหนื่อยหรือเปล่าวะ
นี่เดี๋ยวพี่อาจะมากินอะไรลิ้นจี่
อืม
อ้วนพี่ยา ดีค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยโบเร็วตาม
ถ่ายเลย FC มาขอถ่ายรูป
ไหนกล้องไหนกล้อง
ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป
1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวนะคะ ขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูปด้วยพี่
พี่ยาสวัสดีจ้า
พี่ยาคะขอถ่ายรูป
มา
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเปิดแมสก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะ1 2
ขอบคุณนะคะ
เอาไปคิด ไปหน้าตลาด
นี่หมูสวรรค์นี่คือแบบว่า
ขายดี
อันนี้คือหมูสวรรค์เลยนะพี่ใช่ไหม
ใช่ก็ที่คิดเคยไปถ่าย
อร่อยมากเลย
อร่อยแล้วขายดีตลอดเลย มีไข่เค็มด้วยไข่เค็ม
มาหลายรอบแล้วไม่ได้อะไร
เดี๋ยวเราไปเดินไอ้ตลาดที่อยู่ข้างหน้าโรงงานนะมันพี่ยาไม่ได้ตั้งใจมันเป็นตลาด
อืม
คือลูกค้ามาเยอะ
อืม
ไม่มีข้าวกิน
อ๋อก็เลยแบบว่าเปิดอะไรนะให้แม่ค้าต่างๆมาเนอะ
ใช่เพราะว่าเรากลัวลูกค้าจะหิวข้าวไง
ค่ะค่ะ
แล้วพี่ยาก็คัดของด้วยนะ
อืม
หน้าตลาดพี่ยาเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะ
ต้องคัดว่าอร่อยแน่
พี่ยาถ้าไม่อร่อยพี่ยาไม่ให้ขาย
และถ้าขายแพงไม่ให้ขาย
แพงก็ไม่ขาย
สั่งซื้ออะไรเงี้ย
มันไม่มีจุดสนใจ แต่ถ้าเราขายถูกแล้วเยอะแล้วดีแล้วอร่อย
ค่ะ
มันจุดสนใจมันเยอะไง
ค่ะ
แล้วเราก็ผ่านไปโดยแบบไม่ต้องเหนื่อยอ่ะ
อืม
แต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมเวลาขายวุ่นรุ่นนะมันเหนื่อยแหละ
แต่มันก็คุ้มแล้ว
แต่มันได้เงินไงไป
เออ พอเห็นเงินแล้วก็หาย
ใช่โอ้โหดีกว่าเรามานั่งตบแมงวันไหม <laughs> นะ ขายเหนื่อยอะเหงื่อออกดีกว่าน้ำตาหยดอะ <laughs> จริงจริงป่ะ
คำคม
ใช่ ถ้าพี่ยาบอกว่าถ้าทำงานน่ะมันเหงื่อไหลใครย้อยเนี่ย ช่างมันแต่มันได้เงิน แต่ถ้าเราไม่มีงานไม่มีเงินเนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยเราเลือกอะไร
ค่ะ
ถ้าพี่ยาเลือกเหงื่อไหลใครย้อยดีกว่า